คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไรก่อนแต่คนในแถวนั้นในชุมชนผวากันหมดแล้วพูดคำเดียวอุจจาดตา
อุ๊ย
เดินกำของตัวเองล่อนจ้อนไปทั่วเลยค่ะ
นี่ละผลห้าเมตร ของจังหวัดเนี้ยเฮ้ย โอ้ วานไปฮอดไสแล้ว มาถึงห้าเบ็ด เออนี่ละห้าเมตร บอกบักรัฐมนตรีมึงรู้ว่าห้าเมตรเป็นยังไงเออไป
ผิดคำพูดที่ชาวบ้านพูดไหมล่ะคุณคิง
อืม
ชาวบ้านพูดอุจจาตาบอกแบบนี้เลยเจ้าหน้าที่นักข่าวมาหน่อยเร็วทำยังไงก็ได้กับผู้ชายคนนี้เบื้องต้นผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมคะที่ทราบคืออายุประมาณ
ของจังหวัดเนี้ยเฮ้ย
สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้าปีค่ะ
บ่ถึงห้าเบ็ด
ภาพนี้มาจากเพจ Facebook ของชุมชนข่าวขอนแก่น
เออนี่ละห้าเมตร
ชายคนนี้ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยสักชิ้นใช้คำว่าสักชิ้น
บอกบักรัฐมนตรีมึงรู้ว่านี่ละ ผลห้าเมตร
แล้วมือล่ะจับอะไร
ของจังหวัดเนี้ยเฮ้ย
อวัยวะเพศตัวเองค่ะแล้วก็เดินไปเรื่อยๆพยายามจะเข้าบ้านของชาวบ้านที่อยู่สองฝั่งถนน ในตัวเมืองขอนแก่นค่ะอู้คนในชุมชนเนี่ยเขางงกันไปหมดแล้วบอกว่าเห็นแบบนี้น่ากลัวเพราะทั้งผู้หญิงและเด็กตอนนี้หวาดผวาไม่มีใครกล้าออกจากบ้านเลยค่ะหลายคนบอกเอ๊ะตกลงเขามีอาการป่วยทางจิตหรือหลอนจากสิ่งใดหรือเปล่าอยากให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นรับทราบเรื่องไปตรวจสอบแล้วค่ะเขตเทศบาลนครขอนแก่นไปดูหน่อยผู้ชายคนนี้เอ้าไปพังรั้วร้านรับจำนำ
เออนี่ละห้าเมตร บอกบักรัฐมนตรีมึงรู้ว่าห้าเมตร ผลห้าเมตร ของจังหวัดเนี้ย
นี่คุณคิง
อืม
พังรั้วร้านรับจำนำไม่พอเข้าไปนั่งจุมปุ๊กอยู่ในห้องน้ำที่ร้านของเขานะคะตำรวจเลยบอกอาออกมาหน่อยนะพยายามกล่อมกล่อมเขาออกมาออกมาเร็วก็บอกและตำรวจบอกแบบนี้ว่าเขาพูดจาไม่รู้เรื่องอ่ะ
ครับ
คล้ายกับคนมีอาการทางจิตประสาท ทีนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือต้องส่งตัวไปให้หมอวินิจฉัยก่อนส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลขอนแก่นค่ะแต่ไอ้เรื่องที่มีผู้เสียหายเข้าไปร้องทุกข์กล่าวโทษผู้ชายคนนี้มากมาย อันนี้เดี๋ยวต้องรอผลทางการแพทย์ก่อนว่าเขามีอาการป่วยทางจิตเวชหรือไม่มันก็จะกลายเป็นเข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไปอืม